มื้อแรกที่ได้มาเรียน ในความคิดผม เรียนฟรี มันสิดีอยู่บ่ บ่ว่าสิเป็นสมุดปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สบู่ ยาสีฟัน ผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ฟรีฮอดแปรงสีเขี้ยว กินฟรี นอนฟรี จนมาฮอดมื้อนี้จั่งฮู้ว่าเรียนฟรีมันก็ดีคือกัน ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งคุณธรรม และที่สำคัญได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ โรงเรียนที่ข้อยเรียนมันมีหยังดีวะติ มีคอมพิวเตอร์ ฟรีไวไฟ ห้องน้ำก็หลาย ไฟก็แจ้ง แอร์ก็เย็นเย็น ในมื้อนี้ก็เป็นมื้อปัจฉิมนิเทศเนาะ ตัวข้าพเจ้าก็ดีใจหลายหลาย อธิบายออกมาบ่ถูก แต่ใจหนึ่งก็คิดฮอดวันเวลาดีๆ ที่ผ่านมา คิดฮอดหมู่ที่เคยเรียนนำกัน คิดฮอดครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอน คิดฮอดเจ้าอาวาสที่ท่านได้ดูแล คิดฮอดพ่อออกแม่ออกที่ใส่บาตรให้ฉัน สุดท้ายนี้พวกกระผมทั้งหลายก็บ่มีอิหยังที่สิตอบแทนบุญคุณได้เบิด มีแต่คำว่าขอบคุณครับ
ในนามโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดมหาธาตุต้องขอขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองของสามเณรทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ เราได้ดูแลบุตรหลานท่านเต็มความสามารถแล้ว จนบัดนี้ได้สำเร็จการศึกษาระดับ ม.3 และ ม.6 ก่อนจะจากกันขอมอบประโยคสั้นๆ ให้กำลังใจ วิธีที่ดีที่สุดของการทำนายอนาคตคือ สร้างมันขึ้นมา ธรรมชาติไม่ได้สร้างคนให้ทนกับทุกๆ เรื่อง อย่าเพิ่งท้อในวันที่ล้ม อย่าตรอมตรมในวันที่ล้า อย่าทำตัวให้ดูไร้ค่าในวันที่โชคชะตาไม่เป็นใจ